บัดนี้ ในตอนนี้ โอ้ยพอได้ยินเมียเว้าหัวใจเบาปันปุ๋ยโนนศูนย์ในลูกกระพองนั้นสั่งหาไข่บ่แม่นแนว
ก็สั่งหาเบาออกเมื่อใดเนาะ
ลูกเพิ่นแซวแซวเล่นบ่เห็นเป็นเล่นป่วยบัดลูกตัว มีผู้เดียวซ้ำด้วยมาหาไข่บ่สำบายบ่พอตายมันก็เศร้าแม่เฒ่าเอ้ยอย่าใจฮ้อนให้ลูกนอนให้ลูกไข่ตามใจมันเจ้าอย่าสั่นคันบ่หอดมือมันยาสิดีก็สร้างสิ้นแม่นจินได้ก็บ่หาย โรคอันนี้มันบ่แม่นโรคร้ายก็เห็นป่วยตั้งหลายคนบ่ทันโดนก็เศร้าเองเจ้าอย่าเก่งนั่นกลัวยาละการเจ็บเป็นธรรมดาละชาวบ้านกันถึงเข้าห้ามบ่จุกข่อยเองแห้งป่วยดูแต่ว่าข่อยบ่จี้คานแสนสิไข่กับบ่นอนมีแต่เฝ้ารีบร้อนยันบ่มังมีหลายคือบ่เห็นข่อยตายกันอยู่มาจนป่านนี้ หมอสิดีปันใดว่ายาสิดีปันใดเนาะตั้งแต่หมอแท้ๆก็ยังหูเจ้าป่วยตายหลายคนซ้ำด้วยศาสตร์เขาล่ออยากได้เงินค่าเชิงเดินเอาแล้วค่ายาหมอเก่าอีกตั้งไข้เสียอีกซ้ำเสียเขาบัดเติมของบ่ต้องเอาดอกเท่าเสียเงินเป่าให้เศร้าสาคอยสิไป ทำยาจากหมูหมออยู่ตามบ้านได้ยินบ่หูเท่านี้
เอาก็ได้ยิน
ขอยจะไปถามหายาหมอโบราณน้ำบ้านยาหักไม้
โอ้ข่อยก็ได้ยินนั่นล่ะขอกับเจ้านั่งห่างกันคืบเดียวหนึ่งเจ้าก็จะเป็นเว้าไปทั่วเนาะ
โอ้ยบอกอาการกันแล้วถ้าบอกอาการเขาแล้วถามต้นยาอยู่ตามป่าหาเจ็บเลือกเอามา บ่ต้องเสียบาทแบ่งกันแพงไว้ทำมังมี ประสาโลกสำนีอย่าไปเตือนจัวมันบ่จีวันลูกใจเอาจะต้องหายดอกคือเขาเจ้าคนรวยก็ไปแม่หายามารักษาลูกข่อยคนทุกข์ข่อยสิวันเพื่อนบ้านในเขานั้นเจ้าบอกยา แม่เฒ่าเ
แม่นหยังละเท้า
อ้ยขันเจ้าว่าข่อยบ้ายากันโลดไปอำเภอ
โอ้ย ข่อยก็บ่ได้ว่าเจ้าบ้าดอก
สิให้ไป หาหมอข่อยบ่เสียเงินย้อนเจ้ามันคนใจห่อนไปสติข่อยบ่เจียวแต่ว่าเงินสลึงเดียวข่อยสิบ่ให้เจ้าไปแม่กันแม่สู
โอ้ยตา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 ยนี่ดิ
่ สลึงเดียวก็ไม่ให้นะจ๊ะ
เป็นหยังจังบ่ให้ล่ะนะจ๊ะ
โอ้ยลูกเข้าป่วยเจ้าจะให้พี่น้องหูเข้ามาเบิงสิเปลืองยาได้ได้ยินบ่
เออ ปาดปาด ได้ยินตัวเท่าได้ยิน
ลูกป่วยใหญ่พี่น้อง บ้านจันบ้านใกล้บ้านไกลรู้เพิ่นมาเบิงมันสิเปียงสิ่งเปียงของเปียงน้ำอัดลมเลี้ยงพี่น้อง
เออ บ้านคำจริงที่เท่าแม่นบ่
บ้านคำกิ้งคำเกิงก็บ่ให้รู้ โอ้ยเจ้าจะให้พี่น้องรู้เพิ่นมาเบิงสิเปลืองยาเปลืองอาหารปูปลานั่นเครื่องกินของตอนละย้ำเข้ามานอนเฝ้าเปลืองที่นอนหมดหมอนสัตว์เสือเสียน้ำมันประทีปไตกันแพงไว้ถ้าแบ่งขาย เออมันบ่ตายดอกหน้าขันบ่เสือก็ลองดูคอยรู้ดีมาพ่ออย่าเอาหมอยเปลืองย้อนสีสวรรค์อย่างแล้วแนวเสียเงินเจ้าจะได้โอ้อาวเจ้ามันคนตาขาวลูกป่วยแน่ก็บ่ได้ลดใจหอน
ตายตายเฮ้นี่
แม่นก่อนไฟนั่นดอกนาเท่ายาย นอม